สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยรักและอิสระนะคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน ชีวิตก็ยังติดลูปแบบเดิมๆ ซ้ำๆ บางครั้งเราพยายามพัฒนาทบทวนตั้งเป้าหมาย แต่ว่ามันก็ยังไม่ขยับไปอยู่ในจุดสูงสุดหรือว่าเส้นเวลาที่สูงสุดสักที แต่ในความเป็นจริงแล้วอาจไม่มีอะไรต้องทำมากไปกว่าการรักตัวเองอย่างแท้จริง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเอง เราจะไม่ได้ดูแลแค่เพียงจิตใจ แต่เรากำลังสั่นสะเทือนพลังงานที่กำลังเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทั้งเส้น ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ ความคาดหวัง และมาตรฐานที่กดดันจากทุกทิศทาง คำว่ารักตัวเองฟังดูเรียบง่ายแต่ว่าทำยากที่สุด ผู้คนจำนวนมากเข้าใจผิดคิดว่าการรักตัวเอง คือการทำให้ตัวเองเก่งขึ้น สวยขึ้น สำเร็จขึ้น คือการตัดคนที่ไม่ใช่ออกไป และอยู่กับสิ่งที่ดีๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การรักตัวเองก็คือการกล้าที่จะยืนอยู่กับเงามืดของตัวเอง โดยที่ไม่ผลักมันทิ้งไปวันนี้นะคะเราจะมาชวนคุยกันว่าการรักตัวเองที่แท้จริงคืออะไร ทำไมมันถึงเกี่ยวข้องกับการยอมรับความเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ข้อที่1ค่ะ การรักตัวเองเท่ากับว่าเรายอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ ในฐานะมนุษย์นะคะ เราจะผิดพลาด เราจะคิดมาก เราจะกลัว เราจะหงุดหงิด เราจะพัง เราจะร้องไห้ และเราจะเสียศูนย์แต่นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือชีวิตค่ะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อสมบูรณ์แบบ แต่เราเกิดมาเพื่อเดินทางและเรียนรู้ ถ้าคุณยังผิดพลาดอยู่บ้าง คุณจงดีใจนะคะ เพราะนั่นหมายความว่าคุณยังมีหัวใจของมนุษย์อยู่เต็มร้อยเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ การรักตัวเอง เท่ากับการเลิกตีตราความผิดพลาดหลายต่อหลายครั้งเลย เราไม่ได้เจ็บจากความผิดพลาด แต่เราเจ็บจากคำพูดที่เราตีตาตัวเอง โง่ไปไหมเราที่เชื่อเขาอะ เราน่าจะรู้ให้ดีกว่านี้ ไม่น่าใจอ่อนเลย เราแย่มากเลยนะที่ทำแบบนั้น เห็นไหมคะ คำพูดหลายๆคำพูดที่เราพูดออกไป เสียงเหล่านี้ไม่ใช่ความจริงค่ะ แต่มันคือการลงโทษตัวเองในใจซ้ำๆ ซ้ำๆ การรักตัวเองคือการกอดบาดแผลนั้นไว้ค่ะ ไม่ใช่เพื่อลืมมัน แต่เพื่อฟังมัน เพื่อเข้าใจว่าฉันทำดีที่สุดแล้วในตอนนั้น ด้วยระดับความรู้ ความกลัว และความกล้าเท่าที่ฉันมี ข้อที่3นะคะ ทุกแผลคือบทเรียนค่ะ ทุกความเจ็บคือการเติบโต ทุกความกลัวคือโอกาสกลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง คุณลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของคุณนะคะ ช่วงเวลาที่คุณโตที่สุด ไม่ใช่ตอนที่ทุกอย่างราบรื่น แต่คือตอนที่คุณล้มแล้วลุกขึ้นมาเองได้ ความผิดหวังสอนให้คุณไม่ยึด ความอกหักสอนให้คุณรักตัวเองมากขึ้น ความกลัวสอนให้คุณกลับไปหาความศรัทธาในหัวใจ ไม่มีความเจ็บใดเลยนะคะ ที่เกิดมาเปล่าๆ ทุกอย่างล้วนมีภารกิจของมัน คือพาคุณกลับมาหาตัวเอง ข้อที่4นะคะ ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เป้าหมายค่ะ สังคมบอกเราว่า คุณต้องนิ่ง คุณต้องคิดบวกตลอดเวลา คุณต้องไม่หงุดหงิด ต้องไม่กลัว ต้องแข็งแกร่ง แต่ ใครบ้างที่ไม่มีด้านอ่อนแอเลย เขาจะเข้าใจหัวใจมนุษย์ได้อย่างไร การรักตัวเองอย่างแท้จริง คือการยอมรับทุกด้านของเรา ด้านเข้มแข็งและด้านเปราะบาง ด้านที่พร้อมสู้และด้านที่แค่อยากพัก ด้านที่ให้แสงสว่างและด้านที่ยังต้องการแสง ความรักที่แท้จริงคือการกอดเงาไปพร้อมกับแสงเสมอค่ะ ข้อที่5นะคะ การกลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง คือจุดเปลี่ยนของชีวิตค่ะ เมื่อล้มนะคะ จงมองตัวเองด้วยเมตตา เมื่อลังเล จงฟังเสียงภายในอย่างสงบ เมื่อล้มเหลว จงบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร เรายังอยู่ตรงนี้ ความรักที่รักษาใจได้ดีที่สุด ไม่ใช่จากคนอื่นค่ะ แต่คือความอ่อนโยนที่คุณมีต่อตัวเอง รักตัวเองไม่ใช่เพื่อหนีจากความเจ็บปวด แต่คือการอยู่กับมันอย่างมีความเข้าใจ รักตัวเองไม่ใช่เพราะเราต้องเพอร์เฟกต์แต่เรารู้ว่าแม้ไม่สมบูรณ์แบบ เราก็มีคุณค่าที่จะรัก และรักตัวเองไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือการเลือกกลับมาหาหัวใจทุกครั้งที่เราหลงทางออกไป ทีนี้เส้นเวลาสูงสุดคืออะไร และเราจะเปิดมันได้อย่างไร คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า มีบางช่วงเวลาในชีวิตที่เราได้มีความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องวิ่งหนี ช่วงเวลาเหล่านั้น เรามักจะรู้สึกลื่นไหล มีความสงบ มีพลัง และมีความสุขแบบที่ไม่ต้องพยายาม นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าเส้นเวลาสูงสุดหรือ highest timeline ในตอนนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเส้นเวลาสูงสุดคืออะไร ทำไมมันถึงไม่ใช่เรื่องภายนอก และเราจะปลดล็อกมันได้อย่างไร ข้อที่1นะคะ เส้นเวลาคือการทางเดินของพลังชีวิต คำว่าเส้นเวลาหรือว่าไทม์ไลน์ในบริบทของจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ ไม่ได้หมายถึงเวลาแบบนาฬิกานะ แต่ว่ามันคือทางเดินของจิตที่เรากำลังดำเนินอยู่ ชีวิตของเราอะค่ะ จะมีหลายเส้นทางให้เลือก มีทุกๆการตัดสินใจ 1การตัดสินใจก็1เส้นทางละ แต่ว่าแต่ละเส้นทางก็คือความเป็นไปได้ที่มีอยู่แล้วในจักรวาล และเราจะเดินไปในตามเส้นทางไหนก็ขึ้นอยู่กับพลังงานภายในตัวเรา ข้อที่2นะคะ เส้นเวลาสูงสุดคือความสอดคล้องระหว่างหัวใจกับชีวิตจริงค่ะ เส้นเวลาสูงสุดไม่ใช่ชีวิตที่หรูหรา ไม่ใช่เงินเยอะที่สุดหรือว่ามีชื่อเสียงล้นฟ้านะคะ แต่ว่ามันคือว่าชีวิตที่เรารู้สึกว่าฉันอยู่ในที่ของฉัน ฉันได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ ฉันไม่ได้หลอกตัวเองอีกต่อไป ทีนี้จะขอยกตัวอย่างของเส้นเวลาสูงสุดนะคะ ก็คือคนที่เลือกลาออกจากงานที่มั่นคง เพื่อไปทำสิ่งที่รักจริงๆ หรือคนที่กลับไปดูแลร่างกายหลังจากที่ละเลยมานาน หรือแม้กระทั่งคนที่หยุดวิ่งตามความคาดหวัง และเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเอง มันอาจจะไม่ได้สวยหรูในสายตาคนอื่นนะคะ แต่ว่ามันคือบ้านในใจของเราเองค่ะ ข้อที่3นะคะ เส้นเวลานี้จะไม่เปิดถ้าเรายังไม่เชื่อว่าเรามีค่าค่ะ นี่คือจุดสำคัญที่สุดของเรื่องราวในวันนี้ เส้นเวลาสูงสุดจะไม่เปิดออก ถ้าคุณยังไม่อนุญาตให้ตัวเองมีค่ามากพอที่จะได้รับมัน ฟังดูง่ายเนาะ แต่ว่ามันลึกมากเลย เพราะว่าในใจลึกๆของเราหลายคนเนี่ย เรายังมีความเชื่อที่ฝังอยู่ในหัวเราว่า เรายังไม่ดีพอที่จะมีชีวิตดีๆ ใครจะรักเราได้ขนาดนั้น ถ้ามีความสุขเดี๋ยวก็ต้องเสียอะไรไป ความฝันของเราดูเยอะเกินไปไหม นี่แหละค่ะ คือกำแพงพลังงานที่เราสร้างขึ้นมาเองนะ แล้วกำแพงนั้นน่ะไม่ใช่คนอื่นมาสร้างให้เรา แต่คือสิ่งที่เรายอมเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง เคยได้ยินไหมคะ ใจมีจักรวาลมี เมื่อเราเชื่อสิ่งใดสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้น จนเราเนี่ยค่ะ ปิดกั้นเส้นเวลาที่ดีที่สุดของเราไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ข้อที่4นะคะ แล้วเราจะเปิดเส้นเวลานี้ได้อย่างไรล่ะ คำตอบก็คือเปลี่ยนความเชื่อภายในค่ะ คุณต้องเริ่มจากการอนุญาตให้ตัวเองรู้ว่าเราเนี่ยมีคุณค่าโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ เราคู่ควรกับความรักโดยไม่ต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบ เราสามารถมีชีวิตที่ลื่นไหล มีความสุขโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด ทุกครั้งที่คุณรู้สึกปลดปล่อย ความรู้สึกว่าฉันยังไม่พอ ฉันยังไม่คู่ควรเนี่ยค่ะ เท่ากับว่าคุณได้ปลดล็อกประตูอีกบานของเส้นเวลาสูงสุดแล้วนะ ข้อที่ 5 ค่ะ ความสุขที่ลื่นไหลคือสัญญาณว่าคุณเข้าใกล้เส้นเวลาสูงสุด คุณจะเริ่มรู้ว่าพลังงานของคุณเปลี่ยนไป เมื่อคุณหยุดเปรียบเทียบ และเริ่มขอบคุณสิ่งที่คุณมี คุณหยุดฝืนและเริ่มไหลตามความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ คุณไม่ต้องพยายามทำให้ใครเข้าใจคุณ เพราะคุณเข้าใจตัวเองอยู่แล้ว ชีวิตจะไม่ต้องต่อสู้ตลอดเวลาค่ะ แต่มันจะกลายเป็นความร่วมมือกับพลังของจักรวาลในการสร้างเส้นทางที่สอดคล้องกับหัวใจ เส้นเวลาสูงสุดไม่ได้อยู่ที่อนาคต แต่มันอยู่ในจังหวะที่คุณซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองมากที่สุด และคุณไม่ต้องไปหาเส้นเวลานั้นที่ไหนไกล แค่คุณหยุดลง และบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่าพอที่จะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย เพราะเมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีคุณค่า ชีวิตก็จะเริ่มจัดเรียงทุกอย่างเพื่อรองรับความเชื่อนั้นทันที ฟังอีกครั้งนะคะ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีคุณค่า ชีวิตก็จะเริ่มจัดเรียงทุกอย่างเพื่อรองรับความเชื่อนั้นทันที ทีนี้การรักตัวเองกับพลังงานควอนตัม เราคือผู้สร้างความจริงของตัวเองค่ะ ในโลกควอนตัมทุกสิ่งคือพลังงาน รวมถึงตัวเราเองด้วยนะ และความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเราเองด้วย และในระดับที่ลึกยิ่งกว่านั้น ความรู้สึกนั้นจะไม่ได้แค่ส่งผลต่ออารมณ์ แต่มันกำหนดสิ่งที่เราจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเราจริงๆ เพราะในมิติควอนตัม ผู้สังเกตคือผู้กำหนดความเป็นจริง และสิ่งที่เรารู้สึกต่อตัวเองก็คือสิ่งที่เราสังเกตเห็นมากที่สุดในโลกใบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ ความรู้สึกต่อตัวเองคือสัญญาณของพลังงานค่ะ ในมิติควอนตัมนะคะ ตามที่บอกไปทุกสิ่งคือคลื่นพลังงาน ไม่มีอะไรนิ่งหรือว่าตายตัว ทุกความเป็นไปได้เปิดอยู่พร้อมกัน เรียกว่า quantum superposition และสิ่งที่ทำให้ความเป็นไปได้หนึ่งพุ่งออกมาจนกลายเป็นความจริงก็คือ คลื่นความถี่ค่ะ คลื่นความถี่ที่เราส่งออกไปอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งถูกกำหนดโดยความรู้สึกที่เราเนี่ยค่ะมีต่อตัวเราเอง เช่น ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควร เราถูกทิ้งเสมอ เราต้องดิ้นรนเพื่อให้มีคุณค่า พลังงานเหล่านี้แหละค่ะจะปรับคลื่นความถี่ของเราให้ตรงกับเหตุการณ์ที่สะท้อนความรู้สึกนั้น เหมือนแม่เหล็กดึงดูดความจริงที่มันตรงกับภายในของตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ การมองตัวเองเป็นเหยื่อคือการดึงดูดสถานการณ์ซ้ำๆแบบเดิม คุณลองนึกถึงสถานการณ์นี้นะคะ คุณเคยถูกทำร้ายจากอารมณ์ในอดีต และลึกๆคุณรู้สึกว่าฉันไม่คู่ควรกับความรักดีๆ แม้ภายนอกอยากจะมีความรักดีๆ แต่พลังงานภายในยังบอกว่าระวังนะ เดี๋ยวก็โดนทิ้งอีกหรอก ในมิติควอนตัมนะคะ ความเป็นจริงจะสั่นพ้องกับคลื่นพลังงานภายในของคุณมากกว่าความต้องการภายนอก แล้วผลคืออะไรล่ะ ผลก็คือ เราจะเจอคนที่เข้ามาตอกย้ำความรู้สึกเดิมๆ เราจะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นเหยื่อซ้ำไปซ้ำมา จักรวาลเขาไม่ได้ลงโทษเรานะคะทุกคน แต่แค่จักรวาลเขาตอบสนองต่อความถี่ที่เราส่งออกไปอย่างซื่อสัตย์เท่านั้นเอง ทีนี้ให้เรามองตัวเองเป็นผู้สร้างค่ะ การที่เรามองตัวเองเป็นผู้สร้างเนี่ยมันเท่ากับการเปิดประตูสู่เส้นเวลาสูงสุด เมื่อเรากลับมารักตัวเองนะคะ ไม่ใช่แค่ในคำพูดนะ แต่ว่าในระดับพลังงาน เราจะเริ่มเปลี่ยนความถี่จากข้างในอย่างเงียบๆ เราจะรู้ว่าเราไม่ต้องพิสูจน์คุณค่า ฉันไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่างก่อน ฉันคู่ควรกับทุกอย่าง ฉันมีพลังในการสร้างความจริงใหม่ด้วยการเปลี่ยนมุมมองต่อตัวเอง ทีนี้นะคะ พอเรายอมรับว่าตัวเราเนี่ยคู่ควร เหตุการณ์สถานการณ์ที่สะท้อนความคู่ควรนั้นนะคะ ก็จะเริ่มปรากฏขึ้นทีละนิด ทีละนิด ประตูจะเปิดทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยเห็นมันด้วยซ้ำค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือกฎของควอนตัม คุณจะไม่เห็นความเป็นไปได้ใหม่จนกว่าคุณจะอนุญาตให้มันมีอยู่ การรักตัวเองในทางควอนตัมก็คือการจัดระเบียบพลังงานภายในค่ะ มันไม่ใช่แค่การคิดบวก แต่มันคือการคืนอำนาจให้ตัวเองในระดับพลังงาน เพราะเมื่อเราให้อภัยตัวเอง เมื่อเรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง และเราเห็นคุณค่าในตัวเองณปัจจุบัน พลังงานของเราจะเริ่มจัดระเบียบใหม่ จากคลื่นที่สั่นสะเทือนแบบกลัว เจ็บ ลังเล เป็นคลื่นที่สงบ มั่นคง และทรงพลัง และจักรวาลจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นเสมอเลยค่ะ ทีนี้นะคะ วิธีการฝึกรักตัวเองในแต่ละวัน หลายคนเข้าใจว่าการรักตัวเองก็คือการดูแลร่างกาย หรือเอาใจตัวเองในช่วงเวลาบางเวลา แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วการรักตัวเองคือการดูแลคลื่นพลังงานภายในของเราอย่างต่อเนื่องค่ะ มันคือการดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยนไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกจะเป็นอย่างไรก็ตาม และมันคือการอยู่ฝั่งเดียวกับตัวเองทุกวันค่ะ ในวันที่สุขและโดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกไม่ดี เพราะเราไม่สามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยพลัง ถ้าเรายังเป็นศัตรูกับตัวเอง ทีนี้นะคะ เราสามารถฝึกรักตัวเองในแต่ละวันได้ดังนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะ เริ่มต้นวันด้วยคำพูดดีๆกับตัวเองค่ะ ช่วงเช้าคือช่วงเวลาที่เรามีจิตที่เปิดรับพลังงานใหม่ได้ดีที่สุด มันยังไม่ถูกคลื่นรบกวนจากภายนอกนะ เพราะจิตใต้สำนึกยังไม่ถูกข้อมูลจากโลกภายนอกเรารบกวน คุณลองพูดกับตัวเองเบาๆทุกเช้านะคะ เช่น วันนี้ฉันจะรักตัวเองอย่างที่ฉันสมควรจะได้รับ วันนี้ฉันขอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันยินดีอยู่กับความเป็นฉันอย่างที่ฉันเป็น ประโยชน์ก็คือคำพูดที่มาจากความตั้งใจจะตั้งคลื่นพลังงานของวันให้มั่นคง เหมือนเรากำลังตั้งโปรแกรมหลักให้กับจิตของเราเองค่ะ ข้อที่2นะคะ ให้คุณสังเกตความคิดที่ตัดสินตัวเอง แล้วเลือกแทนที่ด้วยความเข้าใจค่ะ ระหว่างวันเรามักพูดกับตัวเองโดยไม่รู้ตัวเช่น แย่จังเลย ฉันทำพลาดอีกแล้ว ทำไมฉันยังไม่ดีพอสักทีนะ หรือรู้อยู่แล้วว่าไม่น่าพูดแบบนั้นเลย พูดอะไรออกไปก็ไม่รู้ ฉันมันแย่จริงๆ เมื่อเห็นความคิดเหล่านี้นะคะ ให้หยุดค่ะ และถามตัวเองว่า ถ้าคนที่เรารักพูดแบบนี้กับตัวเอง เราจะพูดอะไรกับเขาคะ คำตอบที่ได้นั่นแหละค่ะ คือคำที่เราควรพูดกับตัวเอง เช่น จากฉันไม่ดีพอ เปลี่ยนเป็นฉันกำลังเรียนรู้และฉันก็พยายามเต็มที่แล้ว นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะคะ แต่ว่ามันคือการรักษาพลังงานให้ตัวเรา โดยที่เราไม่จมลงไปกับเสียงลบๆในหัวของเราค่ะ ข้อที่3นะคะ จดบันทึกสิ่งที่ขอบคุณเกี่ยวกับตัวเอง ก่อนนอนหรือระหว่างวันนะคะ ลองหยิบสมุดขึ้นมาแล้วเขียนว่า วันนี้ฉันภูมิใจอะไรเกี่ยวกับตัวเอง ฉันขอบคุณตัวเองเรื่องไหน ฉันผ่านเรื่องยากอะไรมาแล้วในอดีตบ้าง ยกตัวอย่างเช่น วันนี้แม้ฉันจะเหนื่อย แต่ฉันก็ไม่ลืมดูแลร่างกายตัวเอง ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันยังยิ้มให้ตัวเองได้ แม้ว่าฉันจะมีเรื่องเครียด ประโยชน์ก็คือการเขียนนะคะ จะฝึกให้จิตนะคะ โฟกัสที่ความมีค่ามากกว่าความขาดค่ะ เป็นการย้ำพลังให้จิตรู้ว่าเรารักตัวเองจริงๆ ไม่ใช่แค่คำพูด ข้อที่4นะคะ พาตัวเองไปอยู่ในที่มีพลังงานดีๆค่ะ บางครั้งนะคะ การรักตัวเองไม่ใช่การคิดอะไรเพิ่ม แต่มันคือการถอยออกจากสิ่งที่บั่นทอนพลังงานของเรา คุณลองถามตัวเองนะคะว่าวันนี้ฉันสามารถจะพาตัวเองไปอยู่ในที่พลังงานที่ดีได้อย่างไร ทางเลือกก็มีมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินไปในธรรมชาติ ฟังเสียงน้ำไหล เสียงนกร้อง <laughs> เหมือนที่แอดมินกำลังพูดอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีเสียงนกร้องรอบตัวเลยนะคะ ก็ฟังเพลินๆกันไปเนาะ เป็นเสียงธรรมชาตินะคะ เขาคือหนึ่งเดียวกับเราค่ะ เสียงป่าหรือดนตรีที่ทำให้ใจสงบ อยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องเฟก ปิดหน้าจอมือถือบ้าง ปิดหน้าจอคอมบ้าง แล้วก็นั่งอยู่กับตัวเองในความเงียบ เราชอบมากๆเลยนะ เวลาที่เรา ระหว่างวัน ช่วงพักสายตานะคะ เราก็จะนั่งนิ่งๆเงียบๆ 5 นาทีอยู่กับลมหายใจ มันเหมือนเป็นการฟื้นฟูพลังงานภายในมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพลังงานรอบตัวนะคะ มันจะมีผลกับคลื่นในใจของเราเสมอเลย การที่เราอยู่ในที่ที่เรามีพลังงานดีๆ มัน คือการช่วยให้คลื่นพลังงานของเราเนี่ยค่ะ กลับมานิ่งเสถียรแล้วก็ทรงพลังขึ้นอย่างธรรมชาติเลยค่ะ ทีนี้นะคะ สัญญาณว่าเส้นเวลาสูงสุดของคุณกำลังเปิดออก คุณจะรู้ได้ยังไง มันจะมีสัญญาณ เช่น คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครต่อไปเลย คุณไม่ฝืนเส้นทางที่ไม่ใช่แม้ว่ามันจะดูน่าตื่นเต้นในสายตาคนอื่น คุณเริ่มมีแรงบันดาลใจภายใน ไม่ใช่แรงผลักจากความกลัว โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ต้องไล่ล่าเป็นต้นนะคะ สรุปก็คือเมื่อคุณรักตัวเอง เส้นเวลาทั้งจักรวาลจะหันมาเข้าข้างคุณ รักตัวเองก็คือการหยุดขวางตัวเองค่ะ แล้วก็เริ่มยอมรับว่าชีวิตที่ดีเราคู่ควรเสมอ เส้นเวลาสูงสุดจะเปิดก็ต่อเมื่อเรายอมให้ตัวเองมีคุณค่านะคะ ไม่ด้อยค่าตัวเองนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ไม่เปรียบเทียบกับใครด้วยนะ แล้วคุณก็ไม่ต้องรออะไรมาเปลี่ยนแปลงภายนอกก่อน แค่คุณเปลี่ยนพลังงานภายในของคุณนะคะ ชีวิตของคุณจะเริ่มจัดเรียงใหม่โดยอัตโนมัติเลยนะ ลองบอกตัวเองเบาๆวันนี้ว่า ฉันมีคุณค่า ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ฉันพร้อมเปิดประตูให้จักรวาลทำงานร่วมกับหัวใจของฉันอีกแล้ว วันนี้คุณขอบคุณอะไรตัวเองหรือยัง รักตัวเองให้มากๆนะคะ ขอบคุณตัวเองให้เยอะๆ รักษาพลังงานภายในให้สงบให้เสถียร ไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไรนะคะ ใจเราต้องสงบ เมื่อภายในเปลี่ยน ภายนอกเราก็จะเปลี่ยน เส้นทางจิตวิญญาณไม่ง่ายเลย แต่ก็ไม่ยากเกินไปที่เราจะพัฒนาตัวเอง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มตื่นรู้หรือว่าเริ่มเข้ามาในเส้นทางของจิตวิญญาณนะคะ ก็ ค่อยๆฝึกค่อยๆพัฒนาไปนะคะ เราจะเจอบททดสอบในชีวิตในแต่ละวันมากมายเลยค่ะ ว่า เราจะรับมืออย่างไร ถ้าหากว่าแต่ละคนยังรับมือด้วยวิธีการเดิมๆ สถานการณ์เดิมๆ เหตุการณ์เดิมๆ มันก็จะวนลูปกลับมาอีก ลองเปลี่ยนดูนะ ลองเปลี่ยนเส้นทางดู ลอง shift timeline ดูนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เรามี Facebook แล้วนะคะ เพิ่งตั้งขึ้นนะคะ ลิงก์ Facebook อยู่ใน ใต้ล่างคลิปนะคะ ก็กดเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ก็ให้ช่องนี้นะคะ เป็นพื้นที่เล็กๆ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ที่มีแสงสว่างคอยเคียงข้างคุณนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย มีสิ่งใดที่อยากให้เราทำคลิปเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ก็จะพัฒนาให้ดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ กับเรื่องราวที่ลึกซึ้งในโลกของจิตวิญญาณนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะคะ เพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็ไม่ได้เป็นห้องปิดอะไร เราชอบฟังเสียงนกร้องเสียงธรรมชาติก็จะมีเสียงแบบนี้เข้าไปบ้าง ท่านใดที่ไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ